สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปง่ายๆ แต่ใช้งานได้จริง และทำให้หลายท่านที่อยากรู้ว่าเน็ตที่บ้านตัวเองเนี่ยมีความเร็วเท่าไหร่ หรือความเร็วของเน็ต 3G ที่เราใช้เองเนี่ยมีความเร็วเท่าไหร่ โอเคครับ แอปตัวนี้จะชื่อว่า Speed Test นี่นะฮะ ตัวโลโก้มันก็จะเป็นแบบนี้ ตัว Speed Test ซึ่งหาโหลดได้ใน Market ปกติเลยครับ เราลองมาดูนะครับว่าการทำงานมันเป็นไง ง่ายๆครับ เพียงแค่เราคลิกเข้าไป แล้วก็จะมีขึ้นมา รอสักแป๊บหนึ่ง มันก็จะมีปุ่มให้เรากด สักครู่นะครับ เราก็จะมี Begin Test เรากด Begin Test ที่ Test Speed ตอนนี้เนื่องจากว่าผมใช้ Wi-Fi ของที่บ้านอยู่ ก็จะเป็นการเช็ค Wi-Fi แต่ถ้าหากเราใช้ 3G เราก็จะเป็นการเช็ค 3G ที่เราใช้งานอยู่นะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้มันกำลังเทสอยู่ว่าความเร็วสูงสุดที่เราใช้ตอนนี้ได้เท่าไหร่นะมันจะขึ้นมาแล้วดาวน์โหลดอยู่ที่ 3.51 เมก ก็ 3 เมกกว่าๆเกือบ 4 เมก คราวนี้ส่วนของอัปโหลดก็คือ ที่เราสามารถอัพไฟล์ขึ้นไปส่งไฟล์ขึ้นไปต่างๆ ก็มีความเร็วอยู่ประมาณ 82K จะเป็น 820K ฮะ ครับผมเนี่ยฮะเทสง่ายๆ แค่นี้ คุณก็สามารถทำเองได้ และสามารถรู้ได้ว่าเราใช้เน็ตตอนนี้ความเร็วเท่าไหร่